พระพุทธเจ้าสอนให้เราอยู่อย่างผู้ชนะ หมายความว่าชนะต่อสิ่งที่มากระทบจิตใจ ไม่ให้สิ่งนั้นครอบงำย่ำยี ถ้าสิ่งนั้นไม่ครอบงำย่ำยีใจเราก็เป็นผู้ชนะ แต่ถ้ามันครอบงำย่ำยีใจเราเราก็เรียกว่าเป็นผู้แพ้ เมื่อแพ้มันก็เป็นทุกข์ไม่ว่าแพ้อะไร แพ้รูปก็เป็นทุกข์แพ้เสียงก็เป็นทุกข์แพ้กลิ่นก็เป็นทุกข์แพ้รสที่มากระทบก็เป็นทุกข์ แพ้โผฏฐัพพะที่มากระทบร่างกายก็มีความทุกข์ทางนั้น เขาจึงมีโรคชนิดหนึ่งในทางการแพทย์ เขาเรียกว่าโรคภูมิแพ้ ไอ้โรคภูมิแพ้นะมันเป็นเรื่องโรคทางกาย คนแพ้หลายอย่างแพ้อากาศเช่นหน้าหนาวนี่ พอเริ่มหนาวบางคนก็แพ้หนังแห้ง แล้วก็แตกเป็นขุย ยิ่งคนแก่แล้วก็หนังเป็นขุยก็เลยเกาเกาแล้วก็อักเสบ ก็เกิดจากโรคภูมิแพ้ บางคนก็แพ้เกสรดอกไม้ บ้านเรานี่เกสรมันไม่ค่อยมากเหมือนเมืองนอก เมืองนอกมีจุดต้นไม้ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าคอตต้น มันก็ออกดอกแล้วก็ปลิวทั่วไปหมด แล้วก็มีมากก็ปลูกไว้ข้างถนนบ้างเป็นป่าบ้างใบมันคล้ายกับใบโพ แต่ว่าพอออกดอกแล้วมันก็ปลิวไป คนก็แพ้กันเป็นการใหญ่ จามกันเป็นหวัดอะไรกันเป็นโรคแพ้ดอกไม้ เมืองอังกฤษคนไปอยู่ใหม่ๆบางคนก็แพ้ เขาเรียกว่า hay fever เป็นโรคแพ้ชนิดหนึ่ง พอถึงหน้านั้นแล้วก็จามกันไอกันจมูกแดงไปเลยเพราะโรคภูมิแพ้ ไอ้คนเรามันแพ้หลายเรื่องแต่ว่าเป็นโรคภูมิแพ้อย่างนั้น มันเป็นเรื่องของทางกาย รักษาได้ไม่ค่อยสู้กับอะไร ไอ้โรคภูมิแพ้ทางจิตใจนี่อันตรายมาก คือใจมันแพ้ต่ออารมณ์ แพ้ต่อสิ่งที่มากระทบแล้วก็ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งนั้นๆการที่จิตตกอยู่ในอำนาจของอะไรก็ตามเป็นทุกข์เสมอไป ให้สังเกตในจิตใจของเรา ญาติโยมจำคำนี้แล้วเราลองไปสังเกตดู ถ้าเราแพ้ต่ออะไรเราก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น ความแพ้ก็คือความไหลไปตามอารมณ์นั้นๆ หรือความอยากจะมีสิ่งนั้นอยากจะเป็นสิ่งนั้น อยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้นี่คือความพ่ายแพ้อย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในใจของคนเรา แล้วขณะที่เรามีความอยากจะได้อะไรอะไร เรามีความสุขไหมมีความสงบไหม จิตใจเย็นไหมลองพิจารณา ถ้าพิจารณาแล้วก็เห็นว่ามันไม่เป็นสุขมันไม่สงบแล้วก็ไม่เย็น แต่มีความสับสนวุ่นวายอยู่ในจิตใจ ร้อนทั้งภายในร้อนทางภายนอก บางทีก็ต้องผุดลุกผุดนั่งไม่สมปรือดี อันนี้เรียกว่าเป็นความแพ้ทางด้าน อารมณ์ที่มากระทบเป็นโรคที่หนักกว่าความแพ้ทางร่างกาย เรียกว่าแพ้ทางจิตแพ้ทางวิญญาณ เมื่อเราแพ้ทางจิตทางวิญญาณเราก็ตกเป็นทาสของสิ่งนั้นอยู่ในอำนาจของสิ่งนั้น ทำให้เกิดความทุกข์ทางใจ แล้วอาจจะกระเทือนไปถึงร่างกายด้วยเหมือนกันเพราะความพ่ายแพ้ต่อสิ่งนั้น เรามีโอกาสที่จะแพ้ได้ง่ายถ้าไม่ระวังตัว ไม่ควบคุมการเป็นการอยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่ให้แพ้เราก็ต้องมีธรรมะเป็นเครื่องกำกับ เช่นเราเป็นคนรักษาศีลเราก็ไม่แพ้ ต่อสิ่งที่มากระทบ เพราะเรามีเป็นคนถือศีลอยู่เราไม่ทำอะไรล่วงเกินศีล เราไม่ประทุษร้ายชีวิตร่างกายของใครๆไม่ประทุษร้ายต่อทรัพย์สมบัติของใครๆไม่ประทุษร้ายต่อความรักความพอใจของใครๆไม่ประทุษร้ายในการ ล่วงล้ำสิทธิของใครๆด้วยการพูดด้วยการเขียน ไม่ประทุษร้ายด้วยการเป็นทาสของสิ่งเสพติดด้วยประการต่างๆถ้าเรามีหลักนี้ประจำจิตใจอยู่ เราก็จะไม่แพ้ แม้ใจมันคิดเราก็ไม่ยอมเพราะเรามีระเบียบสำหรับชีวิตอยู่ เราได้อธิษฐานใจไว้เราได้ตั้งใจไว้ ว่าจะงดเว้นจากเรื่องนั้นจากเรื่องนี้ อันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง มีความมั่นคงอยู่ในคำอธิษฐานหรือในการสมาทาน เช่นเรารับศีลนี่เรียกว่าสมาทาน สมาทานก็หมายความว่ารับเอาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่รับเฉยๆแล้วก็ไม่เอาไป ถ้ารับแล้วไม่เอาไปก็ไม่เรียกว่าสมาทาน สมาทานคือรับเอาไปใช้ในปัญหาแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวัน เราสมาทานศีลบ้างสมาทานวัดบ้าง ศีลนั่นเป็นระเบียบที่คุ้มครองส่วนหนึ่ง อันนี้วัดนั่นคือเพิ่มขึ้นจากศีล เป็นการอธิษฐานใจว่าจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ในรูปต่างๆเรียกว่าเป็นวัดที่เราต้องปฏิบัติเช่นเราไหว้พระสวดมนต์ เรานั่งสมาธิภาวนา หรือว่าเราตั้งใจว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เป็นวัดสำหรับควบคุมจิตใจ มีห้ามล้อดีขึ้นใจก็ไม่ออกไปนอกลู่นอกทางเราก็อยู่ด้วยความสุขด้วยความสงบ ในชีวิตประจำวัน เรื่องมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นการมาวัดก็มาศึกษาบทเรียน แล้วเอาไปปฏิบัติเพื่อแก้ไข ปัญหาชีวิตของเราด้วยประการต่างๆทำให้สภาพชีวิตของเราดีขึ้น มีความสะดวกสบายขึ้นในทางจิตใจ เมื่อใจสบายกายก็ปล่อยสบายไปด้วย แต่ถ้าใจไม่สบายร่างกายก็ปล่อยไม่สบายไปด้วย เพราะงั้นคนที่มีความทุกข์ระทมอยู่ในใจ หน้าตาไม่ผ่องใส ดูผิวพรรณก็ซูบซีดลงไป เพราะว่าจิตใจมันตกเป็นทาสของอะไรบางสิ่งบางอย่าง เลยไม่สดชื่นไม่รื่นเริง แต่คนที่จิตใจสะอาดสงบสว่าง ผิวพรรณวรรณะก็สดใส หน้าตาผ่องใสผิวพรรณดี มีความรู้สึกที่เรียกว่าเป็นสุขอยู่ภายในตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่จะมากระทบให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนได้ เรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่เราควรจะทำให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเราจะประกอบการงานอะไร เราทิ้งงานไม่ได้ เราต้องมีอาชีพประจำเช่นคนค้าขาย ก็ต้องค้าขายไปทำราชการก็ทำไป เป็นครูก็ต้องสอนไปเป็นทหารเป็นตำรวจก็ทำหน้าที่ด้วยกันทั้งนั้น แล้วก็ประพฤติธรรมได้ทั้งนั้น บางคนบอกว่าไม่ว่างประพฤติธรรมไม่ได้นั่นคือยังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจว่าประพฤติธรรมคืออะไร ยังไม่เข้าใจว่าอยู่อย่างนั้นทำธรรมะไม่ได้ประพฤติธรรมไม่ได้ นึกว่าประพฤติธรรมต้องไปวัดไปนั่งหลับตา ภาวนา แล้วบอกว่าไม่มีเวลา นั่นมันเป็นเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะไปก็ได้ หรือไม่ได้ไปก็ได้ แต่ว่าในการทำกิจในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละมันสำคัญ ที่จะทำอะไรโดยไม่ต้องให้เราเป็นทุกข์เนี่ย เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำอยู่เป็นประจำ ทำให้ต้องเป็นทุกข์คือทำด้วยปัญญา ทำด้วยความรู้ทันรู้เท่าต่อสิ่งนั้น ว่ามันคืออะไร แล้วจิตก็ไม่ไปหลงยึดถือในสิ่งนั้น อย่างนี้ก็เรียกว่าประพฤติธรรมอยู่แล้ว หรือว่าเราทำหน้าที่ด้วยความตั้งใจ แต่ว่ามีปัญญาเข้าไปกำกับอยู่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเรา ไม่ได้ทำเพื่อมีเพื่อได้ แต่เราทำตามหน้าที่ เพราะเราเกิดมาต้องมีหน้าที่ หน้าที่ก็คือธรรมะธรรมะก็คือหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติ ไม่ว่าเราอยู่ในฐานะหน้าที่อะไร เราเป็นแม่ก็ทำหน้าที่ของแม่ต่อลูกเป็นพ่อก็ทำหน้าที่พ่อต่อลูกสามีก็ทำหน้าที่สามีที่ดีต่อภรรยา ภรรยาก็ทำหน้าที่ที่ดีต่อสามี เราอยู่ในบ้านในเรือนเรามีเพื่อนบ้าน เราก็ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนบ้านด้วยดีอยู่กันด้วยความรักอยู่กันด้วยความเมตตา มีความปรารถนาดีต่อกัน ไม่โกรธกันไม่เกลียดกันไม่พยาบาทอาฆาตจองเวรกัน ไม่คิดให้เขาเสียหายแต่คิดให้เขามีความสะดวกให้มีความสบาย ให้นึกเปรียบเทียบระหว่างตัวเรากับตัวเขา ว่าเราต้องการอะไรเขาก็เป็นอย่างนั้น เราอยากได้ความสุขเขาก็อยากได้ความสุขเราไม่ชอบความทุกข์เขาก็ไม่ชอบความทุกข์ความเดือดร้อนใจ เอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปเทียบกับใจเขา เขาเรียกว่าเห็นอกเขาอกเรา เห็นอกก็คือเห็นใจกันนะและรู้ว่าสภาพจิตใจโดยธรรมชาติของคนนี่ มีความปรารถนาอะไร มีความปรารถนาตรงกันเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นคนชาติใดภาษาใด เป็นคนผิวดำผิวขาว ผิวอะไร นับถือศาสนาอะไรมีอาชีพอะไร มีสภาพจิตใจที่ตรงกันคือต้องการความสุขความสงบในชีวิตประจำวัน ไม่มีใครต้องการความทุกข์ความเดือดร้อนไม่ว่าในกรณีใดๆ อันนี้เราคิดแล้วก็คิดว่าเหมือนกันเอาตัวเราเปรียบเทียบกับคนอื่น ว่าอะไรที่เราต้องการคนอื่นเขาเหมือนกับเราเหมือนกัน อะไรที่เราไม่ชอบไม่ต้องการ คนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันจะทำอะไร ก็ต้องคิดว่าจะกระทบกระเทือนใครบ้าง จะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ใดบ้าง ถ้าเราคิดว่าอย่างนี้ก็เรียกว่าอยู่กันด้วยความสงบเพราะอยู่กับธรรมะ มีธรรมะเป็นเครื่องประทับจิตใจไว้ ประคองใจไว้ให้อยู่ในสภาพที่เป็นตัวเดิมคือเป็นหน้าตาดั้งเดิมของใจ หน้าตาดั้งเดิมของใจนั่นมันสงบอยู่สะอาดอยู่ แล้วก็สว่างอยู่ด้วยปัญญา แต่มันเปลี่ยนโฉมหน้าไปได้ เมื่อสิ่งอื่นมากระทบ แล้วก็รับสิ่งนั้นด้วยอวิชชา ด้วยความไม่รู้ด้วยความไม่เข้าใจ ก็เลยสิ่งนั้นแหละทำให้ใจเศร้าหมอง เศร้าหมองด้วยความโลภอยากได้ของเขา เศร้าหมองด้วยความโกรธหงุดหงิดงุนง่านแสดงอาการไม่พอใจ เศร้าหมองด้วยความหลงมืดไปหมดมองไม่เห็นว่าอะไรคืออะไร ไม่รู้ชัดตามสภาพที่เป็นจริง หรือเศร้าหมองด้วยความพยาบาทอาฆาตจองเวร ด้วยความถือเนื้อถือตัวกิเลสตัวเล็กตัวน้อย ที่มันเกิดขึ้นในใจของเรานั้นมันเปลี่ยนโฉมหน้าทางจิตใจ ไม่ให้เป็นตัวสภาพดั้งเดิม หรือไม่ให้เป็นตัวของตัวเองโดยสมมุติ ตัวเองโดยสมมุติก็คือความบริสุทธิ์ผ่องใสในภายใน ถ้าความบริสุทธิ์หายไปก็เรียกว่าไม่ใช่ตัวเอง เวลาโลภไม่ใช่ตัวเองเวลาโกรธไม่ใช่ตัวเอง เวลาหลงก็ไม่ใช่ตัวเอง เวลาทิฏฐิมานะเกิดขึ้นแข่งดีเกิดขึ้น อะไรต่างๆมันก็ไม่ใช่ตัวเองเสียแล้วแต่มันกลายเป็นตัวอื่นไป แล้วไอ้ตัวอื่นนั่นแหละมันจะประทุษร้ายเรา ถ้าเราตกในอำนาจของมัน มันก็จะบังคับเราให้ตอบโต้ กับผู้ที่ทำอะไรในรูปที่มันไม่เหมาะไม่ควร เป็นการแก้ไข ปัญหาด้วยการโต้ตอบกันมันก็เป็นการไม่ถูกต้อง เป็นการสร้างเวร สร้างกรรมกันต่อไป ทางศาสนาสอนว่าอย่าจองเวรจองกรรมกัน ให้อภัยกัน ไม่โต้ตอบกันด้วยความชั่วความร้าย ไม่โต้ตอบด้วยความชั่วไม่เอาน้ำสกปรก มาล้างสิ่งสกปรกแต่เอาน้ำสะอาด มาล้างสิ่งสกปรกสถานที่นั้นก็จะสะอาด ปราศจากสิ่งชั่วร้ายขึ้นได้นี่หลักการ ที่เราทำก็เพื่ออย่างนี้ เพื่อจะให้สิ่งนี้เป็นไปด้วยความมั่นคงทางจิตใจ เราจึงต้องเจริญภาวนา คำว่าภาวนาก็แปลว่าทำบ่อยๆ ในเรื่องที่จะให้สภาพจิตสูงขึ้น ประณีตขึ้นสงบขึ้นนั่นแหละเราทำบ่อยๆ ทำทุกโอกาสที่เราจะทำได้ อยู่บ้านก็ทำได้ นั่งไปในรถก็ทำได้ ทำงานทำการอยู่ก็ทำไปได้ในเรื่องนั้นๆคือใจมันไปอยู่กับงาน พิจารณาถึงว่าเราจะทำงานอย่างไรทำให้มันถูกทำให้มันเรียบร้อยอย่างไร ใจก็อยู่กับงานอยู่ด้วยปัญญา ก็เรียกว่าภาวนาอยู่ในเรื่องนั้นจดจ่ออยู่ในเรื่องนั้นก็เป็นอันทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าบางครั้งบางคราว เราต้องการ ที่จะให้จิตของเรานั้นมีเทคนิคขึ้นมาอีกสักหน่อย ในการทำจิตของเราให้ สงบขึ้นกว่าปกติให้ตั้งมั่นขึ้น ให้อ่อนโยนเหมาะที่จะใช้งานต่อไป เราก็ไปฝึกฝนในการควบคุมจิตใจ เรียกว่าเข้าโรงเรียนฝึกหัดอบรมบ่มนิสัย ให้จิตใจของเรามีความสงบมากขึ้น มีความตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวมากขึ้น แล้วก็มีความ อ่อนโยนเพื่อจะทำงานทำการอะไรได้มากขึ้น เป็นเรื่องที่เราอาจจะทำได้ เมื่อเรามีเวลาเราก็ไปทำ แต่ว่าเมื่อไปทำมาแล้วอย่านึกว่าจบแล้ว ตามที่เป็นอยู่โดยทั่วไปมักจะเข้าใจผิด เวลาไปอบรมภาวนาณสถานที่ใด อาจารย์ก็บอกว่าสำเร็จแล้วนะพอสำเร็จแล้วก็ไม่ทำต่อ แล้วก็กลับไปอยู่บ้านก็มีสภาพเหมือนเดิม เคยดูเคยด่าใครก็ดูด่าไปตามเดิม จิตไม่ได้สงบไม่ได้เรียบร้อย เช่นคนแก่ไปทำมาแล้วอาจารย์ว่าโยมสำเร็จสันนะขั้นนั่นขั้นนี้แล้ว แต่กลับมาอยู่บ้านก็เหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไร อย่างนี้เรียกว่าไม่ได้อะไรถูกอาจารย์หลอกให้ตอนนั้นเอง หลอกว่าได้คือว่าอาจารย์สอบถาม เขาเรียกว่าสอบอารมณ์ แล้วเราก็ตอบไปตามความรู้สึก แล้วอาจารย์ก็บอกว่าได้ชั้นนั้นชั้นนี้ เราก็ดีอกดีใจว่าได้แล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าได้อะไร แล้วเวลากลับไปอยู่บ้านก็เหมือนเดิมต่อไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อย่างนี้เรียกว่าไม่ได้อะไรที่เราทำอยู่ยังไม่ได้ผลอะไร เลยต้องทำต่อไป ควบคุมจิตใจเวลาเราไปอยู่ในที่สงบ ไม่มีอะไรมายั่วยุเรา เหมือนเราไปอยู่ในป่าเงียบๆมันก็สงบตามธรรมชาติ ป่ามันสงบถ้ำมันสงบมันก็ไม่มีอะไรยั่วยุ เคยไปที่ถ้ำแห่งหนึ่งที่แถวทับกวาง เขาเรียกว่าถ้ำโพธิสัตว์ มันต้องขึ้นไปสูงหน่อย แล้วก็ในส่วนหนึ่งนะมันมีน้ำไหลมีน้ำใช้ ตลอดปีอ่ะคือน้ำมันไหลทะลุภูเขาอ่ะ ไอ้ด้านที่เขาโน่นมันมีลำห้วย แล้วไหลมาชนภูเขาก็ลอดไปแล้วก็ไหลออกไปต่อไป แล้วก็มีถ้ำก็เรียกว่าถ้ำโพธิสัตว์ถ้ำนี้มันยาวเดินไปได้ลึกแต่มืดตึ๊ดตือเลย เข้าไปแล้วมืดนะไอ้ตรงปากถ้ำนิดหน่อยก็สว่าง แต่พอเข้าลึกเข้าไปแล้วก็มืดมากทีเดียว มองไม่เห็นอะไร เสียงก็ไม่มีอะไร ไม่มีเสียงอะไรมันสงบจริงๆ ถ้าเราไปนั่งอยู่ในที่นั่นจิตมันก็สงบ เว้นไว้แต่คนที่ขี้ขลาด ถ้าขี้ขลาดนี่ใจไม่สงบเพราะมันมืดนะ เลยกลัวความมืดกลัวว่าอาจจะมีเสืออยู่ในถ้ำนี้ อาจจะมีงูอยู่ในถ้ำนี้ หรืออาจจะมีแมลงมุมก่ออยู่บนเพดานถ้ำ แล้วมันจะตกลงบนหัวเราเราไม่เห็นมันอย่างนั้นมันสงบไม่ได้ กลับไปนั่งทรมานตนไม่มีความสงบ แต่ถ้าเราไม่กลัวอะไร เพราะเรานึกว่าไม่มีอะไรในที่อย่างนี้ แล้วก็นั่ง ไม่ต้องหลับตาแล้วเพราะว่ามันไม่จำเป็นอะไร มันมืดมองไม่เห็นอะไรไม่ต้องหลับแล้วนะไอ้ที่เรานั่งกับคนมากๆเลยมันต้องหลับเพราะถ้าไม่หลับตามันเห็น เห็นแล้วมันรับรู้ใจก็กระเทือน มันก็เกิดปัญหาได้ แต่พอเข้าถ้ำแล้วไม่ต้องหลับตา ลืมตาตามสบายมันก็ไม่เห็นอะไร แล้วก็นั่งสมมติว่านั่งอยู่สัก 2-3 ชั่วโมงเนี่ย ไม่ต้องนั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งให้มันสบายสบาย นั่งบนชะง่อนหินห้อยเท้าให้สบายสบาย หรือว่ายืนสบายสบาย ก็ไม่มีอะไรมากระทบอ่ะ ถ้ามีบ้างก็ของเก่าที่เรารับไว้ แล้วเราชอบไปเปิดแอนบัมดูเอามาดูเพราะมันอยู่เงียบ ไม่รู้จะทำอะไรก็เอาแอนบัมเก่ามานั่งดูเสียหน่อย แล้วดูแล้วก็ตื่นเต้นบ้าง เป็นทุกข์บ้างดีใจบ้างกับอารมณ์เก่าๆอันนี้ก็ไม่ได้อะไร ไปนั่ง ฝันหวานอยู่ในถ้ำหรือว่าฝันร้ายอยู่ในถ้ำมันก็ไม่ได้เรื่อง แต่ถ้าเราไปอยู่ในที่นั้นอย่างนั้นแล้ว ทำความสงบใจเช่นว่าจะเจริญอานาปานสติ มันก็ทำได้ง่าย แล้วไม่มีอารมณ์นอกมากระทบก็อยู่สงบ ไม่โกรธใครแล้วอยู่ที่นั่นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกลียดใครเพราะไม่มีใครทำให้เกลียด ก็ไม่รักใครเพราะไม่มีใครมายั่วให้เกิดความรักอะไร แต่ถ้าออกจากถ้ำ มาอยู่กับชุมนุมชน เราก็จะเห็นว่าสภาพจิตเปลี่ยนไปทันที พอมากระทบกับอารมณ์ภายนอกกระทบคนเห็นรูปฟังเสียง ได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสถูกต้องอะไรเป็นสิ่งภายนอก จิตมันก็เปลี่ยนไปทันทีเหมือนกับสภาพเดิมก็ได้ ถ้าเราไม่คอยคุมมันไว้ เพราะฉะนั้นเวลาออกจากที่อย่างนั้นเราต้องคอยกำหนดไว้ อย่าให้เกิดความยินดีอย่าให้เกิดความยินร้าย อย่าให้เกิดความวุ่นวายทางใจ รักษาสภาพนั่นไว้ได้เหมือนเดิม โยคีใดไปอยู่ในที่สงบในป่า ออกมาอยู่ในเมืองสภาพจิตเหมือนเดิมก็ใช้ได้ อะไรมากระทบก็ไม่วุ่นวายไม่สับสน โยคีนั่นเรียกว่าใช้ได้แล้ว แต่ถ้าพอออกในเมืองใจวุ่นวายไปหมด ขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์ยินดีบ้างยินร้ายบ้างดีใจบ้าง เสียใจบ้างตามสิ่งที่มากระทบแสดงว่ายังไม่ได้ผลอะไร ต้องกลับไปหาอาจารย์คือความสงบใหม่ ไปทำใหม่ต่อไป ทำแล้วก็ต้องออกมาสู้กันต่อไป ไม่ใช่ทำแล้วเก็บตัวเงียบอยู่ไม่ทำอะไร มีเหมือนกันนักบวชบางองค์ว่าผมมันชอบสงบ แล้วก็อยู่แต่สงบไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ไปสอนใครไม่ได้แนะนำใคร ในเรื่องแนวทางปฏิบัติคนบางคนก็ชอบเหมือนกัน ชอบว่าพระองค์นั้นท่านสงบดี เขาเรียกว่าสงบแบบปัจเจกพูด ปัจเจกพุทธะคือปัจเจกพุทธะท่านไม่สอนใคร ท่านอยู่เงียบๆของท่านรู้เฉพาะตัวอย่างนี้ก็ได้แต่ประโยชน์ตนแต่ไม่ได้ประโยชน์ผู้อื่น พระพุทธเจ้าของชาวเราทั้งหลายนั้น ท่านสอนว่าจงทำประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ให้ทำทั้งสองอย่าง อย่ามุ่งเอาแต่ประโยชน์ตนถ่ายเดียว แต่ต้องทำประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วย ทำประโยชน์ตนมาพอสมควรเรียกว่าพอรักษาตัวได้ ควบคุมจิตใจได้จะไม่แพ้แก่ข้าศึก ที่มากระทบแต่ก็ออกไปสู่โลก ไปช่วยลูกต่อไป ไปทำกิจอะไรที่จะช่วยโลกช่วยคนทั้งหลาย ที่อยู่ในกระแสของความทุกข์ความเดือดร้อนใจเนี่ยให้พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนใจ ทำประโยชน์ผู้อื่นต่อไป จึงจะเรียกว่าประโยชน์สองประการสมบูรณ์เรียบร้อย ก็เหมือนพระพุทธเจ้านั่นแหละ ท่านทำประโยชน์ของพระองค์คือหลุดพ้นอย่างเด็ดขาด ไม่มีอะไรในน้ำพระทัยที่เป็นเรื่องทุกข์เรื่องร้อนต่อไป ไม่มีอะไรมากระทบแล้วจะให้เกิดอะไรขึ้นในใจได้ พระองค์ก็ไปสู่โลก เสด็จนิพพานไปนี่ท่านทำอย่างนั้น เราที่เป็นพระเป็นนักบวชชั้นแรกก็ต้องไปศึกษาไปปฏิบัติใช้เวลาอย่างน้อยสัก10 ปี เคยมีพระหนุ่มๆมาหา มาถึงบอกว่า ผมอยากจะสอนคนแล้วเธอบวชได้กี่ปีแล้ว2 ปีเรียนอะไรมามั่ง เรียนนิดๆหน่อยๆบอกยังสอนไม่ได้ สอนตัวเองก็ยังไม่ได้แล้วจะไปสอนคนอื่นได้อย่างไรต้องไปกลับไปที่เดิมไปเรียนก่อนไปศึกษา ตั้งใจไว้ว่า10 ปีเพื่อการศึกษา ทำงานส่วนเฉพาะตัวนี่ศึกษาปฏิบัติควบคุมจิตใจฝึกฝนอบรมสัก10 ปี พอครบ10 ปีแล้วออกโรงได้เรียกว่าปล่อยได้ แล้วก็จึงจะไป ถ้ายังไม่ครบตามจำนวนตามที่ตั้งใจไว้ก็ยังไม่ควรไปก่อน เพราะยังสอนใครไม่ได้สอนตัวก็ยังไม่ได้ ควบคุมตัวเองก็ยังไม่ได้ แล้วเราจะไปสอนผู้อื่นได้อย่างไร มันต้องสอนตัวเองได้ก่อนควบคุมตัวเองได้ก่อน แล้วจึงจะไปสอนผู้อื่นต่อไปจึงจะได้ เพราะงั้นในขั้นต้นของการบวชนี่จึงต้องศึกษาเล่าเรียน ไม่ศึกษาเล่าเรียนแล้วจะไปสอนใครได้ไม่มีความรู้จะเอาความรู้ที่ไหนไปให้เขา เหมือนเราไม่มีสตังค์ จะเอาสตังค์ไปแจกใครได้เพราะมันไม่มี เป่าร้องให้คนมารับมาถึงก็ไม่มีอะไรแจกก็ถูกทุบเท่านั้นเอง จะเสียหาย ชีวิตนักบวชเราก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าพอบวชสักพรรษาแล้วจะไปแล้วจะไปอยู่ป่าบ้างอะไรบ้างอย่างนั้นมันก็ยังไม่ได้มันต้องอยู่อย่างน้อย5 พรรษากับครูบาอาจารย์ระเบียบก็ตั้งไว้อย่างนั้นแหละ5 พรรษานี่ต้องอยู่กับอุปัชฌาย์อาจารย์ เพื่อรับการศึกษาการอบรมบ่มนิสัย พอพ้น5แล้วพอไปได้ แล้วก็ไปศึกษาไปสอนคนอะไรต่อไป ทำงานไปก็สอนตัวเองไปด้วยในตัว เพราะขณะใดที่เราพูดสอนคนอื่น มันก็สอนตัวผู้พูดไปด้วยในตัวเหมือนกัน อะไรที่ตัวยังไม่ได้ทำแต่สอนให้คนอื่นทำเกิดกระดากขึ้นในใจว่าไปสอนเขาเรายังไม่ได้ทำก็ไปทำจ้ะ เลิกจากการสอนแล้วก็ไปทำในสิ่งที่เรายังขาดตกบกพร่อง เป็นการปรับปรุงตัวเองไปตลอดเวลา ถ้าเราสอนคนอื่น แล้วก็ปรับปรุงตัวเองไปด้วยนักสอนคนนั้นจะอยู่นาน จะมั่นคงในพระศาสนา แต่ถ้าเป็นนักเทศสนุกสนุกตามเรื่องตามราวแต่ไม่ได้สอนตัวเองอยู่ไม่นาน แล้วอาจจะลาสิกขาออกไปเป็นชาวบ้าน มีนักเทศเยอะที่เจ้าเทศคู่สองธรรมาสสามธรรมาส ตลกโปกฮาอะไรไปตามเรื่อง ไม่ค่อยจะได้ศึกษาธรรมะชั้นลึกไม่ได้ปฏิบัติธรรมะ หรือพูดว่าไม่เคยเจริญภาวนา ไม่เคยพิจารณาในเรื่องกรรมฐาน อยู่ๆต่อไปก็เลยลาสิกขาออกไปอยู่บ้าน ก็เอาตัวไม่ค่อยรอดเท่าใดสังเกตดูมาแล้วออกไปก็เอาตัวไม่รอด บางคนไปหากินทางเป็นหมอทำขวัญนาคก็เคยเป็นนักเทศมหาชาติมาก่อน ก็มันเท่านั้นไม่ได้เจริญก้าวหน้าอะไร อยู่เป็นพระยังจะดีกว่าแต่ว่าเพราะเราไม่ได้ควบคุมตัวเอง ไม่ได้คอยบังคับจิตใจไม่ให้เกิดกิเลส ให้เป็นผู้ไม่แพ้ เลยไม่ได้ทำก็เลยพ่ายแพ้ต่ออารมณ์ที่มากระทบ เลยออกไปก็ลำบากเห็นมามากแล้ว นั่นแสดงว่าอยู่วัดแต่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมะ ไม่ได้คิดธรรมะให้ลึกซึ้งลงไป จนมองเห็นสิ่งทั้งหลายตามสภาพที่เป็นจริง เข้าใจชัดว่ามันไม่มีอะไรน่าเอา ไม่มีอะไรน่าเป็น ไม่มีอะไรน่ารักมันคิดได้แต่คิดได้มันก็เบื่อหน่าย ไม่พอใจในสิ่งเหล่านั้นก็อยู่ได้มั่นคงถาวร นักศึกษาที่เรียนจบมหาวิทยาลัย ไม่เรียนโรงเรียนของพระ เพียงแต่จบชั้นปริญญา พุทธศาสตร์บัณฑิตบ้างศาสนบัณฑิตบ้าง แล้วไปทำปริญญาโทต่อที่อินเดีย แล้วกลับมาหรือว่าได้ปริญญาเอกมายังไม่พอนั่นมันเป็นการเรียนวิชา แสวงหาความรู้ตามธรรมชาติเท่านั้น แต่ว่าสภาพจิตใจยังไม่ก้าวหน้าเท่าใด เพราะงั้นกลับมาถึงก็มักจะลาสิกขาไป มาถึงวันเดียวเจอกันอ้าวลาแล้วจ้ะไหนมาเมื่อไหร่ มาเมื่อวานเอ๊ะมาเมื่อวานสึกวันนี้แล้วทำไมรีบร้อนนักหนามีอะไรคอยอยู่ข้างหน้าที่จะต้องไปเอาหัวเราะแห่ แสดงว่าเวลาที่อยู่นั้นไม่ได้สนใจแก้ไขตัวเอง ไม่ได้มองดูตัวเองไม่ได้พิจารณา อย่างน้อยๆก็ไม่ได้พิจารณาตามแบบที่พระท่านอุปัชฌาย์สอนในวันบวช ให้พิจารณาว่าผมขนเล็บฟันหนังเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เป็นของน่าเกลียดไม่น่ารักไม่น่าชมอะไรก็ไม่ได้พิจารณาเตือนใจ แล้วก็ใจก็พ่ายแพ้ต่ออารมณ์ เลยอยู่ไม่ได้